ท้องฟ้ายามค่ำคืน เผยให้เห็น ความงดงามตระการตา ราวกับภาพวาดที่เต็มไปด้วยดวงดาวนับไม่ถ้วน และกาแล็กซีที่หมุนวนในอวกาศ จักรวาลแผ่ขยายออกไป เป็นความลึกลับ และความมหัศจรรย์ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ทุกครั้งที่มองดวงดาวมากมาย มักมีคำถามที่อยู่บนท้องฟ้า อะไรคือความลับที่ลึกล้ำที่สุดที่ซ่อนอยู่ในจักรวาล ยานอวกาศที่เคลื่อนไหวได้พุ่งทะยานผ่าน เนบิวลาที่ราวกับมีชีวิตชีวา คล้ายซิมโฟนีแห่งแสง และสีสัน การกำเนิดของดวงดาวและดาวเคราะห์ คือสถานที่เริ่มต้นของจักรวาลนี้ การจำลองที่น่าทึ่ง ของหลุมดำที่บิดเบือนกาลอากาศ ด้วยพลังอันมหาศาลได้เกิดขึ้น ประกายแสงของหลุมดำที่น่าขนลุกเมื่อเริ่มต้น หลุมดำหรือเครื่องดูดอันทรงพลังของจักรวาล หรือเป็นประตูมิติ ผลงานของหลุมดำคล้ายงานศิลปะ ที่แสดงการกระจายของสสารมืด เริ่มมีการส่องแสงให้เห็นจริง สสารมืด เปรียบได้กับสถาปนิกผู้สร้างที่มองไม่เห็นของจักรวาลอันกว้างใหญ่ โลกต่างดาวถูกเปิดเผย ทิวทัศน์ต่างๆ เต็มไปด้วยแสงเหนือจากท้องฟ้าหลากสีสัน คำถามที่ยังรอคำตอบ ดาวเคราะห์นอกระบบ เราอยู่คนเดียวในจักรวาลหรือไม่ ไทม์ไลน์ภาพ ปรากฏขึ้นอย่างมีชีวิตชีวา แสดงให้เห็นการเดินทางอันยิ่งใหญ่ของจักรวาล ตั้งแต่บิ๊กแบงจนถึงปัจจุบัน กาแล็กซี่หมุนเวียนเกิดขึ้น ดวงดาวร้อนระอุ ลุกไหม้ และดาวเคราะห์ก่อตัวขึ้น ในห้วงจักรวาลที่น่าทึ่ง บิ๊กแบง ต้นกำเนิดของทุกสิ่ง ห้วงจักรวาลนี้เริ่มขึ้น เมื่อกาแล็กซี่สองกาแล็กซี่โคจรมาพบกัน เกิดการชนกัน มีการทำลายล้าง และการสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ ภาพจำลอง การชนกันของกาแล็กซี่ ภาพแห่งการทำลายล้าง และการสร้างสรรค์ของจักรวาล กาแล็กซี่เกิดการชนและพันกัน ดวงดาวและกลุ่มฝุ่นรวมตัวกันเป็นหนึ่ง กลายเป็นการแสดงพลัง ก่อกำเนิดจักรวาลที่น่าตื่นตาตื่นใจ จักรวาลขยายตัวออกไป เป็นผืนผ้าใบแห่งดวงดาว และกาแล็กซี่อันกว้างใหญ่ ไม่อาจล่วงรู้ได้ว่าสิ้นสุดที่ใด เสียงที่ดังก้องไปทั่วจักรวาล จักรวาลยังมีความลึกลับอะไรอีก ที่ยังคงรอการค้นพบ